ที่ตีแบดเพราะว่าอายุเริ่มเยอะก็คือต้องออกกำลังกาย มันออกกำลังแบบเป็นช่วงเป็นจังหวะ
อ่า
สั้นๆสิบนาทีอะไรอย่างเงี้ย
เล่นแบดเพราะว่ามันเป็นกีฬาที่ออกกำลังกายแล้วก็ได้คิดด้วย
แรกเริ่มเลยที่มาตีเพราะว่าตามผู้ชายมาตีค่ะ
ตามผู้ชายมาตีค่ะ
ไปเอ่อหลังตีแบดจะได้ไปหาอะไรกินต่อค่ะ
อ่า
เมื่อสักครู่เท่าที่เห็นการวอร์มถือว่าเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมากๆนะคะ อยากให้จำบางองค์บางท่าที่เมื่อสักครู่ที่เราได้วอร์มกัน เพราะว่าเป็นเรื่องที่ดีถ้าเราได้วอร์มก่อนเล่นรวมไปถึงการยืดเหยียดคลายกล้ามเนื้อหลังเล่น ช่วยให้เราไม่บาดเจ็บนะคะคำถามอะไรอยากถามได้
ลองลองพูดเข้ารายการมาภาคให้หน่อยได้ไหมคะ
ได้ค่ะ เอ่อสวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะ วันนี้เราจะมาชมการแข่งขันแบดมินตันเยอรมันโอเพ่นเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์สามร้อย วันนี้วันเสาร์จะเป็นการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศเดี๋ยวเรามาเชียร์นักกีฬาไทยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ JongCAMP Special ของเรานะคะ มาอยู่กันที่สนามแบดมินตันเสนา
วัง
วังหิน วันนี้เป็นกิจกรรม special เราจัดแค่วันเดียวนะคะ โค้ชก็คือพี่ตา หลายคนถามว่าทำไมเราจัดวันเดียวเพราะคนว่างหนึ่งวันนะ
ใช่จากที่เราเคยทำมาสองวันอะนะคะ บางคนบอกโอ้ยอยากมามากเลยอะแต่ว่าเขามาไม่ได้สองวัน เราก็เลยเอ้ยได้เลยงั้นเดี๋ยวเราจัดกิจกรรมพิเศษให้เป็น JongCAMP Special เอาทุกอย่างใน สอง วันนะคะ มาทำให้ intensive กว่าเดิมภายในเวลาวันเดียวเท่านั้น และครั้งนี้เราได้
โค้ชพี่ตาสุจิตรา เอกมงคลไพศาลนะคะ ก็เป็นแชมป์ทั้งหญิงเดี่ยว แล้วก็ขึ้นไปถึงมืออันดับ ห้า ของโลกนะคะ แล้วก็คู่นะคะ
หญิงคู่นะคะ
มืออันดับ แปด ของโลกเลยทีเดียวนะคะพี่ส้มสรารี
คู่กับ
เราไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ
พี่เชอรี่อยากให้ตาช่วยดูเรื่องอะไรคะตอนนี้
ค่ะ คือ save เอาเอาเอาให้มันถึงท่ามากขึ้นนะคะเข้าใจว่าเวลาเล่นผู้เล่นข้างหน้าค่ะลูกมันมาเร็วแล้วเวลารับเนี่ยชอบคิดอย่างเงี้ย
ยกไม้ไม่ทัน
ยกไม้ไม่ทัน
กิจกรรมใน JongCAMP Special ในครั้งนี้นะคะ ก็มี challenge จากทาง Yonex วันนี้มีกิจกรรมอะไรคะที่ทำให้พวกเราได้มา
ครับ
challenge กัน
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็เทนนะครับ มาจาก Yonex นะครับ วันนี้เราจะมี Rapid Fire Challenge นะครับ ซึ่งจะมาลองไม้ตัว Nano Flare แปดร้อย กันนะครับ เป็นไม้ที่ขึ้นชื่อในเรื่องการดาดหรือการตี drive นั่นเองนะครับกติกาก็คือจะให้ตีดาดกันนะครับ หรือโต้กันเนี่ย ภายในเวลาที่กำหนด ถ้ามือเก่งหน่อยเนี่ย ยี่สิบ วินาทีเนี่ย ให้ได้ สามสิบ ลูก ถ้าได้ สามสิบ ลูกปั๊บเรามีรางวัลให้เลยตระกูล Nano Flare เนี่ย ถ้าจะเป็น Nano Flare หนึ่งพัน เนี่ย ก็จะเป็นไม้ที่เหมาะกับการตบ ถ้าเป็นตัว เจ็ดร้อย เนี่ยก็จะเป็นขึ้นชื่อเรื่องการเคลียร์นะครับ ส่วนตัว แปดร้อย เนี่ยจะเป็น drive ก็คือการดาดหรือว่า counter drive
นี่ของรางวัลในวันนี้นะคะ
อันนี้ของรางวัลเป็นฟริสบี้นะครับ สนุกผมลองเล่นแล้ว
อ่า
นี่
เป็นจานร่อน
เป็นจานร่อนครับผมต้อนรับได้รับทดสอบความไวนะครับ
อ่าทดสอบความไวนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าวันนี้จะมี challenge อะไรที่สนุกสนุกกันนะคะ พี่ชมสู้ๆนะ พี่ชมเจ้ากี่ลูก รังสิตมันรัก ขอเบอร์ไว้ก่อนได้ไหม